สวัสดีครับ ทักทายทุกๆคน ตอนแลงๆนะครับมื้อนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ ทุกคน นะครับ มื้อนี้ก่อนสิเข้างานครับพาพี่น้องเฮามาแวะเบิ่งความสวยงามของหาดน้ำรินคือเก่าครับมาถ่ายคลิปทำคลิปส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง จากสองคลิปนะครับ พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่มาให้กำลังแรงใจอานนท์ลุ่มน้ำโขง นะครับ ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับเนาะทุกคนขอบคุณหลายๆครับผม ไปครับผมไปเบิ่งความสวยงามไปเบิ่งธรรมชาติก่อนที่จะไปทำงานครับพี่น้องไปกันเลยครับ ตอนนี้ ตะวันกำลัง แดงๆครับพี่น้องเนาะตะวันกำลังแดงกำลังจะตกดินนะครับ เพราะว่า สิบแปดนาฬิกาทางนี้ตะวันตกดินแล้วดีครับทุกคนตะวันตกดินแล้วเนาะ พาทุกๆคนมาเบิ่งความสวยงามของ หาด น้ำรินนะครับผม มี มีร่มสนนะครับเพื่อนๆเต็มเลยเนาะร่มสนนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ มานั่งเล่น นะครับผม มาพักผ่อนตอนเย็นๆตอนเช้าๆนะครับทุกคน หรือตอนเที่ยงตอนสายก็ได้นะครับเพราะว่ามัน มีร่มเงา เหมาะสำหรับการ นั่งเล่นเนาะเหมาะสำหรับ ที่จะมาพักผ่อนเนาะ ทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม ครับทุกคนครับสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ ชายหาด นะครับมาอยู่ที่ชายหาด น้ำรินแล้วนะครับผมตอนนี้เนาะ พาทุกๆคนมาเบิ่งความสวยงามนะครับมาเบิ่งธรรมชาติ ก่อนที่จะไปทำงานเนาะครับทุกคนเหมือนกันครับทุกๆมื้อนะครับมื้อเช้านี้เขาก็ไปที่หาดพะยูนเนาะมื้อเช้านี้ไปที่หาดพะยูนนะครับตอนนี้ก็มาเบิ่งความสวยงามที่ หาดน้ำรินไปกันเลยครับผมจะพาไป ย่างเหรียญแถวชายหาดครับ ครับทุกคน มี คนเขาเจ้ากับมาย่างเหรียญคือกันครับผมมาเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติตอนแลงๆเนาะ นะครับ น้องหมาเพิ่นก็ พื้นที่เพิ่นเนาะ <laughs> นะครับทุกคน วิวสวยมากครับทุกคนวิวสวยมากเลยเนาะ มุมกล้องสวยครับพี่น้องดู นะครับ คือ อนุนน้ำโขงใส่ถุงเท้าแล้วครับทุกคน <laughs> กันสิย่างลงไปก็โอ้มัน นะครับ เดี๋ยวจะพาย่างลงไปทั้งพี่เนาะครับย่างลงไปทั้งพี่เนาะ ไปเบิ่งเพิ่นตกปลา หมึกเนาะ น้ำใสดีดีครับ น้ำใสเย็น ดูแล้วนะครับเนาะเพราะว่า ดูน้ำแล้วเนี่ย เป็นสีฟ้าเลยนะครับทุกคน สวยงามไหมครับทุกคน <laughs> นะครับ วิว สวยๆ จากหาดน้ำรินนะครับ เดินลงไปก็ได้เนาะ คลื่นแรงนะครับทุกคนมีลมเนาะมีลม นะครับ มีลมแรงด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ ริมหาด น้ำรินแล้วนะครับทุกคน นะครับ มี ครับ พาเพื่อนๆมาดู น้ำทะเลติด ชายหาดเลยนะครับวันนี้เนาะ นะครับ ทะเลนี่มันมีเสน่ห์นะทุกคน มันทำให้เราผ่อนคลายนะครับมาเห็น น้ำทะเล นะครับ เป็นคลื่น หรือมาเห็นน้ำทะเลตอนที่เขากำลังนิ่งๆเนาะ เราก็เปรียบได้เหมือนคนเรานะครับทุกคนเหมือนคนเรานี่แหละ คนเราก็เหมือนกันเวลา อารมณ์มันร้อนเนี่ยนะครับ มันก็ กว่าที่มันจะลงได้เนาะกว่าที่มันจะยึด <laughs> เกือบแล้วไม่ล่ะโอ้ยมี มีมีช็อตระทึกด้วยครับทุกคน <laughs> เกือบเกือบลมมันแรงนะครับลมทะเลตีเข้าไปเนี่ยครับผมตีเข้าไป หาตลิ่งแล้วทีนี้ตลิ่งมันไปไม่ได้มันก็ย้อนกลับมาโอ้เมื่อกี้นี่ ได้ช็อตแบบ แบบระทึกเลยนะครับทุกคน <laughs> นะครับ ได้ช็อตแบบระทึกเลยเนาะ <laughs> สวยไหมครับ อ่ะระทึกแล้วก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อนุนน้องโขงก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆเราดูอีกสักคลิปหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีนะครับผม ขอบคุณมากๆโอ้เมื่อกี้ได้ ได้ช็อตสวยๆเลยเนาะ ก่อนที่จะลงคลิปครับผม เอาภาพสวยๆให้ครับทุกคนเราดูเนาะ